อาจเปิดตัว vivo X200 Series ที่จีน ต้นเดือนตุลาคมนี้ ล่าสุดได้มีข่าวลือว่าทาง vivo เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ ช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ครับ โดย Wall Street China ได้รายงานว่า X สองร้อย Series จะเปิดตัวในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ โดยจะเป็นการใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เก้าพันสี่ร้อย หากเป็นไปตามข่าวที่ว่านี้จริง จะทำให้ vivo เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นแรกของ Android ที่เปิดตัวหลัง iPhone สิบหก Series รุ่นใหม่ จากนั้น OnePlus สิบสาม และ Xiaomi สิบห้า Series ก็อาจจะเปิดตัวตามมาในช่วงปลายเดือนหน้าครับ เพราะต้องรอหลังจากที่ Snapdragon แปด Gen สี่ เปิดตัวนั่นเองครับ ส่วนสเปคที่เผยออกมาของ X สองร้อย จะได้หน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสาม นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค ให้กล้องหลังใช้เป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony พร้อมเลนส์ periscope สาม เท่า และเลนส์ ultra wide ซึ่งตามปกติแล้วให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์หรือ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วและชาร์จไร้สาย ส่วนรุ่น X สองร้อย Pro จะได้กล้องโค้ง โอ แอล อี ดี คมชัด หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง periscope สองร้อย ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์ตัวเครื่องมีมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด หรือ ไอ พี หกสิบเก้า นอกจากนี้ด้านซอฟต์แวร์ของทั้งสองรุ่นน่าจะมาพร้อมกับระบบบริการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Origin โอ เอส ครับ